ช่วงเจาะข่าวสนับสนุนโดย ควายทองช็อปศูนย์รวมอุปกรณ์การเกษตร ชมรมเกษตรปลอดสารพิษในเครือ ที จี เอ Group
มาถึงช่วงเจาะข่าวกันในช่วงที่สองนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับนักร้องท่านหนึ่งที่เคยมาร่วมรายการกับเราแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนั้นมาคุยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของนักร้องชายที่ไปขุดทองที่เมืองนอกแต่ว่าวันนี้ครับความคืบหน้าล่าสุดของนักร้องคนนี้ต้องกลับมาคุยกับเราในรายการอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะว่าหนุ่มคนนี้นะคะวันนี้เขามีอัลบั้มออกมาเป็นที่เรียบร้อยและที่สำคัญค่ะไม่ใช่อัลบั้มเฉยๆนะคะมีโฟโต้บุ๊กอ่านั่นเป็นการรวบรวมภาพนะคะมาฝากแฟนๆด้วยโฟโต้บุ๊กที่ว่านี้เขาบอกว่ามีภาพลับเฉพาะด้วยมีทั้งอ้ามีทั้งล้วงนะคะมีหลายเวอร์ชั่นเลยทีเดียวนะคะพูดอย่างนี้หลายคนอาจจะตกใจนะคะเดี๋ยวไปคุยกับหนุ่มคนนี้กันเลยดีกว่านะคะน้องโน้ตมหัศจรรย์จาก บี บี เรคคอร์ดค่ะ
สวัสดีครับน้องโน้ตคร
สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ับนะคะ
เขามีสโลแกนประจำตัวของเขาก็คือ
ฮะ
หนุ่มหน้ามนขนตางอนครับ
นี่
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ
งอนจริงงอนมะงอนมะงอนมะ
งอนไหมครับ
เอองอนจริงอะ
เอองอนจริงมะ
ทำไมอะทำไมได้งอนถึงขนาดเนี้ย
ก็ตั้งแต่เกิดมาแล้วครับผม
โอ
อื
คือตื่
้
ม
นเช้ามาปุ๊บเด้งเลยครับ
เด้งเลยทีเดียวนะฮะเออน้องน้อยงอนมะ
เอ อของเขาของเขาขึ้นอย่างนี้นะ
อ่า
ไม่งอนเพราะไม่อยากให้ง้อไง
ไม่งอน
โอ้
อ๋อ โถป้าเอ้ยป้า
นี่
เออ
นี่เมื่อสักครู่นี้โปรยโปรยไปบอกว่าโฟโต้บุ๊กของเขาเนี่ยนะ
ทำไมฮะ ครับ
มีรูปลับเฉพาะลับเฉพาะที่ว่านี้นะมีทั้งอ้า
เออ
มีทั้งล้วงมีทั้ง
เหรอจริงเหรอ
มีทั้งจีบเอาจริงๆจริงๆจริงๆ
เฮ้ย เน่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 
จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้เขาถือกล่องก่อนถือกล่องถือกล่องอ่านี่เป็นกล่องนะฮะ
เออเออ เออ อันนี้เป็นกล่องที่เป็นซีดี่แต่ว่ามีโฟโต้
ใช
ภาพ
บุ๊ก
ใช่ครับผมอยู่ด้านในครับ
อืมอยู่ด้านใน
นี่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 เดี๋ยวจะให้ดูนะนี่ ครั้งแรกเลยค่ะ
อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยวเอาภาพเอาภาพไหนก่อนเอาภาพอ้าก่อนเลยแล้วกันนะ
พับอ้าก่อนนะไหนอ้าไง
ภาพอ้าภาพอ้าค่ะ
โอ้โถ น้องน้อยแค่นี้
อ้าแขนอ้าวทำไมก็ถูกไหมล่ะ
อ่าอ่าโอเคถือว่าอ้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 า
อ้า
ครับ
แขน
แขน
ครับผม
เออ มีล้วงเหรอ
มีอีกครับ
มีล้วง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 
โอ้ยแต่ละป้ามือสั่นเลยนะป้าเนอะเออป้ามือสั่นเลย
ล้วงล้วง ล้วงล้วง ล้วง ภาพล้วง รูปมันอาจจะเล็กนิดนึงนะต้องกล้องต้องซูมเข้ามานะ
ไหน
รูปล้วงอยู่ตำแหน่งซ้ายล่างชุดสีเขียว
ไหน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 
ภาพล้วง
ไหนล้วงยังไงป้า
นี่ไงล้วงล้วงสีเขียวเนี่ย
โอ้ยตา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 ยแค่นี้ป้าแกก็แบบว่ามือสั่นแล้วโอ้โห
ล้วงกระเป๋า
ต้องถามน้องโน้ต
ครับผม
เป็นมาอย่างไงครับสำหรับโฟโต้บุ๊กกับอัลบั้มชุดนี้ครับ
ก็จริงๆเราอยากให้แฟนเพลงนะครับได้พบกับอะไรที่พิเศษรับปีใหม่ครับผมก็
อืม
อืม
นอกจากจะได้ฟังเพลงของโน้ตทั้งสิบผลงานเพลงแล้วนะครับก็จะมีแฟชั่นของโน้ตนะครับที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทถ่ายมากๆนะครับไปให้แฟนๆได้เก็บสะสมด้วยครับผม
ครับ
ในราคาที่แบบว่าถูกมากๆครับผมแล้วก็รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
อ๋อ คือในกล่องนี้นะครับมีรูปภาพที่เป็นสมุดรูปแล้วเนี่ย
อืม
ครับผม
ครับ
ตัว ซี ดี เนี่ยจะเป็น ซี ดี หรือว่า วี ซี ดี ครับ
ตอนนี้เป็น ซี ดี ครับผมส่วน วี ซี ดี คาราโอเกะก็กำลังจะตามมาติดๆครับผมแต่ว่าจะมีความพิเศษที่มีเนื้อเพลงทั้งสิบผลงานเพลงอยู่ในอัลบั้มชุดนี้ด้วย
นี่เป็นเวอร์ชันต่อไป
อ๋ออะไรนี้
ครับผมพร้อมกับ photobook ครับ
อ๋อ ครับผม photobook นี่รูปต่างๆนี่เอามาจากไหนยังไงบ้างครับ
อืม
ก็รวบรวมจากการถ่ายแฟชั่นบ้างเบื้องหลังของภาพใน
ค่ะ
เอ็ม วี บ้างครับผม
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
อนะครับโน้ตทำงานก็อัลบั้มชุดนี้ก็นานนะกว่าจะออกขายอ่ะ
นาน
นานมากเลยพี่ท็อปเปิดเพลงของโน้ตเนี่ยในวิทยุเนี่ยโอ้โหเป็นเกือบแรมปีนะ
นานมากครับ ของโน้ตนี่ประมาณสามปีได้ครับ
สามปีเลยเหรอ
ใช่ครับผม
เออ
ค่อยๆเก็บมาทีละเพลงทีละเพลงเลยถ้าเกิดย้อนกลับไปก่อนจะมาเป็นทั้งอัลบั้มเนี่ยเพลงแรกเลยที่เปิดตัวคือ
คอยนางกลางฝนครับ
ใช่จำได้ตอนนั้นแต่ไม่ยังไม่ใช่ผมทรงนี้
โอ้ music อลังการมาก
ใช่ครับ
ใช่เขาบอกว่าเป็นล้านเลยนะชุดนั้น
เลย
โอ้ไม่ถึงแล้วครับ
อ๋อ production แบบสวยมากนะครับมีกินน
อืม
<laughs> ครับผมใช่ครับ
รงกินนารีอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับนั่นคือเพลงแรกเปิดตัว
ใช่ครับผม
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นปุ๊บก็เสร็จแล้วก็มาเป็นเพลงเร็ว
ใช่ครับผมเป็นเพลงที่มีชื่อว่าใจผมมันรักคุณครับ
ก็ dance dance หน่อย
เพลงนี้ก็จะโจ๊ะโจ๊ะครับผม
ใช่แต่ว่าการ
อืม
dance ของเขาไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเขา dance แบบว่าเหมือนเกาหลีเพราะว่าเขามีท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างนี้
ยังไงคะ
ใช่ไหมเออ
อ๋อ
ครับผม
เออเออเวลาเต้นเนี่ยมันต้องแบบยังไงคือมันต้องไปเรียนมาเพิ่มเติมไหม
ใช่ครับผมก็คือไปไปฝึกครับผม
อืมเนี่ยเนี่ยขอขอเต้นแบบให้เราว่าให้เราดูหน่อยสมมติว่าเออเออประกอบเพลงใจผมมาแล้วคุณมันมีท่าแบบ
เออเออประกอบเพลงอะใจผม มันรักคุณออกออกออก step ลีลา
อ๋อได้ครับ
เออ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 แต่มีอะไรนิดนึงเอออ่ะก็นาถือไม้นิดนึงเออเดี๋ยว
นิดนึง อันนี้จะ เออหรือว่าใส่ในกางเกงข้างหลังก็ได้อ่าโอเค
<laughs> อ่าได้ครับผมก็จะเป็นประมาณแบบว่า
ยิ้มหวานยิ้มหวานอยากตามไปบ้านได้ไหมสามเชยถ้าพ่อไม่ว่าพี่อยากมาเป็นลูกเคยจุมจิ้มแม่เอ๋ยพี่ยังไม่เคยรักใคร
นี
เน่
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ฮะ
ต่อไปเราเราเฮ้ยเฮ้ยเรามีท่าพิธีกรด้วยว่ะเฮ้ย
อะไรอะไร ฮะ
ต่อไปพบกับโน้ตมหัศจรรย์เฮ้ยนี่ไหม
ไม่ไม่ไม่เราเราเรามีท่าตอนเข้ารายการเลยดีกว่าไหมคุณท็อป
ดีนะครับ
เออเออเรามีท่าแบบนี้บ้างเราต้องไปคิดคิดค้นคิดดูนะฮะว่าเราช่วยยังไงบ้าง
โปรดิวเซอร์ใส่หัวโปรดิวเซอร์
ไม่เอา
ไม่เอา
ใส่หัวใส่หัวไม่ไหวจะเคลียร์
ครับผม
เออนะครับแต่ว่าการเก็บทีละเพลงทีละเพลงปล่อยมาเนี่ยเป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นไงมันไม่มีเวลาทำงานหรือยังไงโน้ต
เออนะคะ
แล้วว่าเป็นความตั้งใจครับผมแล้วก็อยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนแฟนๆด้วยครับผมเ
อื
อืม
ม
พราะว่ากว่าจะได้เป็นสิบผลงานเพลงอยู่ในอัลบั้มชุดนี้นะครับเรียกได้ว่าคัดมาประมาณ
ค่ะ
เกือบสามสิบเพลงครับ
คือหมายว่าทำอาจจะมีบางเพลงที่ทำแล้วไม่ได้เอา
ก็คือใช่ครับ ใช่ครับผมก็คือทำแล้วก็อัดแล้วก็เลือกคัดออกคัดเพลงใหม่เข้ามาเลยครับผมเลือกเพลงที่เหมาะกับรถมากที่สุดครับผม
อื
อืม
ม
จนตอนนี้ได้ครบแล้วครับ
เห็นบอกมีเพลงของศิลปินแห่งชาติอาชาย
ครับ
ใช่
เมืองสิงห์ด้วย
ใช่
นั่นก็
อยู่
ครับผม
คือ
ในอัลบั้มชุดนี้
จุ๋มจิ๋มประยุกต์ครับมีท่าด้วยครับจุ๋มจิ๋มนะครับถ้าเกิดแฟนๆได้ดู
อ๋อ อ๋อจุ๋มจิ๋มอย่างงี้เหรอ
เอ็มวี นะครับ ครับ
นี่ไงท่าจีบ
อ๋อจีบ
จุ๋มครับจุ๋
มีท่า
จุ๋มอ๋อ
มจุ๋
อาจุ
จุ๋ม
มแล้วก็จิ๋มครับ
๋ม
จิ๋ม
จิ๋ม <laughs>
จุ๋มจิ๋มอย่างงี้
ใช
อ่า
เอ่อ
ครับ
เออจิม
นะครับแล้วทำไมต้องเป็นประยุกต์ฮะ
ประยุกต์เพราะว่าเราได้มาแต่งเนื้อร้องเพิ่มนิดหน่อยครับผม
อ๋อนะครับแต่ว่าในโครงดนตรีมันก็จะเป็นคล้ายๆกับของเดิมอยู่
ใช่ครับผมเป็นลูกทุ่งไทยเหมือนเดิมครับ
อ๋อนะครับโฟโต้บุ๊กนี้นะครับการซื้อเนี่ยก็คือเวลาเราไปดูเนี่ยปุ๊บมันจะมีสมุดภาพเนี่ยรวมอยู่ใน
อืม
ใช่ครับ หลายๆ
ในกล่อง
ค่ะ
คน
นี้เลย
ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าไปหาซื้อแล้ว เอ๊ะทำไมไม่มีโฟโต้บุ๊กอยู่ข้างหลัง เพราะว่าเขาใส่ไว้ด้านในครับผม
อ๋
อยู่ข้างในเปิดออกมาจะเป็นอย่าง
อ่าเปิดมา
อ
นี้แฟ
ก็ฟึบเป็นอย่างนี้
ปุ๊บ
บอ่
ใช่ครับ
อ๋อสมุดภาพจะอยู่ในแต่ว่า
า
ใช่ครับผม
ซีดีมันจะโดนแรปด้วยพลาสติกไงใช่ไหมแกะ
ครับผม
เออ
ดูไม่ได้อ๋อ
นะคะแล้วรูปล่ะครับโน้ตเป็นคนเลือกเองหรือทีมงานเลือก
ก็ช่วยๆกันเลือกครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นภาพที่โน้ตชอบทั้งนั้นเลยครับ
เออ อ่ามีภาพไหนแบบภูมิใจนำเสนอที่สุดไหมไหนลองเปิดมาซิ
อืม เออเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากในอินสตาแกรมใน
นะ
Facebook เขาจะถ่ายตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะแบบว่าอาบน้ำพอกหน้านู่นนี่นั่นสระผมมีหมดทุกรูป
ไปทำอะไรก็แต่ เออโอ้ขนาดพอกหน้าพอกหน้าเห็นเห็นเห็นพอกหน้า
เออ
ถ้าชอบจริงๆชอบภาพสุดท้ายเลยครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ภาพจากที่ไหนครับ
เออ
ภาพนี้จาก เอ็ม วี ครับผม เพลงบันไดไต่ดาวครับ เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดหนุ่มหน้ามนต์ขนตางอนครับ
อ๋อ
เพลงนี้ดูแล้วได้ feel ดีครับชอบ
อืมมันเป็นชีวิตของโน้ตป่ะ
เพลง
ด้วยครับ เป็นชีวิตของนักร้องที่ประกวดร้องเพลงแล้วตามหาความฝัน แต่ไม่ย่อท้อต่อความฝันครับผม
อื
อืม
ประมาณนี้ครับ
มนะครับดังนั้นใครที่เป็นแฟนคลับต้องซื้อเก็บสะสมไว้เลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับเป็นความตั้งใจที่ทำมาแล้วก็เรียกว่าสามปีนะ
ครับผม
กว่าจะเป็นอัลบั้มชุดหนึ่งเขาบอกว่าบางคนทำมาแบบสามเดือนห้าเดือนออกในสามปีครับคุณผู้ชมกว่าจะได้มาเต็มๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ในอัลบั้มชุดนี้เพลงจะหลากหลายขนาดไหนเพราะมันทำงานมาถึงสามปี
ก็หลากหลายมากครับ มีทั้งเพลงช้าๆ ซึ้งๆ นะครับอกหัก
ค่ะ
สมหวัง แล้วก็มีเป็นมีเดียมครับ เพลงที่ให้กำลังใจแล้วก็ฟังฟังไปยิ้มไปครับผม แล้วก็มีเพลงสนุกสนานครับผม
อืม
อืมนะครับ
นะ แต่ว่าตอนนี้มิวสิกวิดีโอที่กำลังโปรโมทอยู่ก็คือเพลง
ครับ จุ๋มจิ๋มประยุกต์ครับ
อ่า
อ๋อแล้วมิวสิกตัวต่อไปล่ะคะได้คุยกับทางต้นสังกัดแล้วหรือยังว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงไหนคะ
ครับผม มีแล้วครับผม ตอนนี้ก็มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ต้อนรับปีใหม่ครับผม
ค่ะ
คือ
ชื่อเพลงว่าคำฝากก่อนลาครับ
อ๋อซึ่งก็เป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็เอามารวมอยู่ในอัลบั้มด้วย
เพลง ใช่ครับผม เพลงนี้ก็ออกทำนองล้านนานิดนึงครับผม
อ๋อ อ๋อ
ได้อาจารย์ยุทธนาเดชโหมดเป็นผู้เขียนครับ
อืม
แล้วก็เรียบเรียงโดยอาจารย์มาร์คใบเตยครับผม
ค่ะ
แล้วต้องไปฟ้อนไปรำอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ต้องครับ เพลงนี้ร้องอย่างเดียวครับ
เราอย่างเดียวนะ
ครับผม
เออ
อ๋อนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจนะครับ
ครับผมก็ก็ฝากแฟนๆติดตาม เอ็ม วี ด้วยนะครับ เร็วๆนี้ก็คงได้ชมกันแน่นอนครับ
นี่นะครับ
ค่ะ งั้นทิ้งท้ายตรงนี้ให้น้องโน้ตฝากโฟโต้บุ๊กนะคะที่รวมอยู่ในอัลบั้มชุดใหม่กับแฟนๆเลยค่ะ
ครับผมโน้ตมหัศจรรย์นะครับ ก็ต้องขอฝากอัลบั้มชุดแรกของโน้ตด้วยนะครับ ชุดหนุ่มหน้ามนต์ขนตางอนนะครับ ฝากแฟนๆข่าวลูกทุ่งด้วยนะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับโน้ตด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้เป็นเต็มอัลบั้มชุดนี้นี่ใช้ระยะเวลาไม่ใช่น้อยๆเลยครับผมแล้วก็ทุกคนตั้งใจครับรวมถึงพี่ๆทีมงานใน บี บี Records ด้วยครับไงก็อุดหนุนกันได้ทั่วประเทศนะครับผมและรับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนครับ
นี่นะครับและที่สำคัญคือเพลงเพราะ
ครับ
ดนตรีดีและที่สำคัญคืออ่าเรียกว่าน้องโน้ตตั้งใจร้องเพลงในอัลบั้มชุดนี้ ดีมากๆนะครับพี่ท็อปเองคนหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโน้ตมหัศจรรย์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครั
บั
ะ
บ
เราปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงจุ๋มจิ๋มนะครับแต่ต้องมีเพลงต้องมีท่า
ท่าครับ
อ่ะ
จุ๋ม
จุ๋ม
จมจิม
จิ๋ม ปิดท้ายเบรกนี้แล้วอีกสักครู่หนึ่งกลับมาคุยข่าวกันครับ
เฮ้ยตากแอร์เย็น ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้โน้ต นั่นน่ะลูกสาวพ่อผู้ใหญ่
อ๋อ ไอเด็กขี้แงเนี่ยนะ ใช่
ใช่ เนี่ย เนี่ย พ่อผู้ใหญ่เนี่ยเขาส่งไปเรียนถึงเมืองนอกเลยนะเว้ยแต่ยังไงอ่ะแกมันก็ มันห่างไกลกันว่ะ
แจ่มมาจริงนะการดา งามตาเย้ายวนชนหน้าเคล้าคลึง ปากคอข้างคิ้วผิวนิ่มนวลเป็นหนึ่ง อกพึ่งเนื้อตันเต่งตึงว้ามใจ จมูกหน่อยพิษดูก็พลอยจุ้มจิ้มประพายประพิมพ์ยิ้มพาคลั่งคลายอยากชวนชิดเชยชม เอวกลมไว้แทนผ้าห่มหัวใจ แต่กลัวผิดหวังเดียวจะนั่งร้องไห้ เบื่อหน่ายน้ำตาผู้ชายไหลนองใหม่ๆก็ดูหน้าตาจุ้มจิ้มเก่าแล้วแม่พิมพ์เดียวเป็นสนิมไม่ มอง โอลานา นวลเอ๋ย จุ๋มจิ้ม จุ๋มจิ้มแม่แก้มลัก ยิ้มจุ้มจิ้มจริงเอ่ยยิ้มหวานยิ้มหวานอยากตามไปบ้านได้ไหมสามเชยถ้าพ่อไม่ว่าพี่อยากมาเป็นลูกเคยจุ้มจิ้มแม่เอ๋ยพี่ยังไม่เคยรักใคร แจ่มมาจริงนะการดา งามตารักพี่ดีกว่าขวัญใจ พี่เตรียมไว้พร้อมแล้วกระท่อมไม้ไผ่ โปรดตัดสินใจเถิดนวลเนื้อทองอดอยากเดียวเดียวก็เป็นเศรษฐีจุ้มจิ้มอย่างนี้รักพี่เสียเถิดนวลน้อง โอ ละเนอ นวลเอ๋ย จุ๋มจิ้ม จุ๋มจิ้มแม่แก้มหลักยิ้มจุ๋มจิ้มจริงเอ๋ยยิ้มหวานยิ้มหวานอยากตามไปบ้านได้ไหมสามเชยถ้าพ่อไม่ว่าพี่อยากมาเป็นลูกเคยจุ๋มจิ้มแม่เอ๋ยพี่ยังไม่เคยรักใคร
นี่ นาย
พี่ชาย อีกสิบปีเรากลับมาเจอกันอีกนะ ถ้าเขากลับมา พี่ชายต้องจำเขาให้ได้นะ
แจ่มมาจริงนะการดา งามตารักพี่ดีกว่าขวัญใจ พี่เตรียมไว้พร้อมแล้วกระท่อมไม้ไผ่ โปรดตัดสินใจเถิดนวลเนื้อทองอดอยากเดียวเดียวก็เป็นเศรษฐีจุ้มจิ้มอย่างนี้รักพี่เสียเถิดนวลน้อง
ขอบคุณนะคะพี่ชาย ฝากบอกเพื่อนพี่ให้กลับไปเติมลมยางให้ด้วยนะ พรุ่งนี้ตอนบ่ายมารับด้วยนะคะ